ช้ผู้ให้นี่นะเดี๋ยวเอานี่ไปด้วยอ่อหิวปากเอาแชมพูให้ไปสองชุดหนึดงเห็นหน้าแม่งตลอดขับรถผ่านไปขึ้นทางหุงทั้งด่วนพี่ดุมบอกพี่เลยนะพี่ใช้แล้วพี่จะชอบเพราะว่าที่มันดีอย่างคือถ้าเกิดโอเคพี่ไม่ต้องสนใจเรื่องของว่าผมพี่ขึ้นหรือไม่ขึ้นพี่ลองใช้ดูแล้วหนังศีรษะพี่ธรรมดาพี่จะมันๆหน่อยเวลาพี่สรแต่ถ้าศีสะอันนี้แม่งจะเอียดเลยแม่งเหมือนเอาน้ำยาล้างจานไปถูกระบายพี่กูไปใช้น้ำยาล้างจานสิกูไปใช้น้ำยาล้างจานสิ ว่าเอาติดมึงเม็นเรื่องของเกลียดที่อ่ะนี่เนี่ยมึงจริงจังแล้วไงมึงจริงจังแล้วไม่ตลกกับกูแล้วไงไม่อยากให้พี่ลองใช้อยากให้พี่ลองใช้เพราะว่าหัวพี่มันจะเยียดเยยดอย่างนี้เลยนะมันสะอาดมันมีความสะอาดพี่เปรียบเหมือนใช้น้ายล้างจานเปรียบเหมือนออีกแล้วก็ให้พี่แดกเออได้ได้ได้ลองใช้ดูนะเราเนี่ยเราเราเน่คู่กันไปอันเนี้ยอันเนี้ยคือสำหรับผมอันเนี้ยอันใหม่เนี่ยดีนะ เออนี่ไหนๆจะได้พูดแล้วก็พูดผ่านแล้วกันเนี่ย <K GM> เนี่ยอันนี้เน,นี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปกติเนี่ยนะคือพันสองร้อยเก้าสิบนะตอนนี้กินมีพชั่นน <rib> <K GM> ะ้วกร้อยเก้าสิบซื้อเลยปวดเดียวนะไม่ใช่รวมกันนี้นะไม่เกี่ยวนะปวดนี้ปวดเดียวเนี่ยจากพันสองกว่าตันนี้นเหลนะือกัดร้อยเก้าสิบเออไหนพูดแล้วพูดหน่อยแล้วกันขาย <sympathetic. S 2> ๆๆของนีดเป็นรูปอันเนี้ยเออกับอันเนี้ยเหมือนกันไหมเหมือนเหมือนใช่ไหมไม,ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่งเติมใช่ไหมเหมือน เหมือนใช่ไหมไม่ได้แตงเติมใช่ไหมแต่งเติมบอกว่าไม่ไม่ใช่ไหมไม่ก็อันนี้เลยดิก็ผมเพ่็ยังหนาอยู่เนี่ยก็หนุ่มกลัวคนแม่งหาว่าแต่งเติมไม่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 แต่งเติมเฮ้ยจำเหมือนไม่เหมือนก็บอกไม่เหมือนนะเหมือนจริงจริงอีกที่มึงดูอ่ะเนี่ยเออเดี๋ยวจะหาว่าแบบแต่งเติมก็เหมือนก็ทรงนี้เลยเนี่ยมึงก็ไม่ทรงอยู่แล้วนี่ก็ใช่ไงกันชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม